สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับรัสเซียเมื่อคืนนี้ ศูนย์บน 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 เมื่อวานสอง เมื่อวานเด่นไม่มาครับ เมื่อวานเด่นไม่มาต้องขออภัยลุ้นกันต่อวันนี้ด้วยกันครับ เลือกเล่นที่เดินครับเลือกเล่นที่เด่นมาแล้วหรือ ผมดูแป๊บนึง อ๋อโอเคเปิดนี้พอดีงงตัวเปิดอยู่ครับอ่าได้แล้วโอเค รัสเซียเปิดที่บวกครับ สี่ห้าสองห้าสอง แต่ตอนนี้รัสเซียลงลบนะครับลงลบไปประมาณ ร้อยก็จุดแล้วเกือบสองร้อยแล้วผมเลยคิดที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกเบาๆหน่อยละกัน รัสเซียดีอย่างคือถ้ากรณีเขาปิดบวก เลขบนล่างจะเป็นตัวเดียวกันเพราะว่าตารางศูนย์ศูนย์เมื่อวานเขาปิดที่ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าขึ้นบวกไม่ว่าคุณถูกตัวไหนคุณจะได้บนล่างนะครับแต่ตอนนี้มันลงลบผมเลยคิดที่ลบนะครับ รัสเซียวันนี้เด่นสุดเจ็ดครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ศูนย์เจ็ดเก้าสามครับ สองเจ็ดเจ็ดสามครับ เจ็ดเจ็ดสองสามครับ แล้วก็ ห้าศูนย์ครับผม ร้อยมาศูนย์ครับร้อยมาศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าสามศูนย์สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสามศูนย์สองสาม ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าครับสำหรับรัสเซีย จะปิดที่ประมาณสี่ทุ่มห้าสิบสองนาทีโดยประมาณครับ ก็ เลือกเล่นเอาแล้วกันเนาะ ท่านใดเล่นแล้วก็ขอให้รับทราบกันทั่วหน้าครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็อังกฤษและเยอรมันครับสวัสดีครับผม